ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายเห็นซากคันไถแล้วเศร้า เห็นนาที่ร้างนั้นมีแต่ฟางแค่รวงข้าวเห็นเกี่ยวที่เกี่ยวเหน็บติดเสาเล่นเอาใจเรา
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการตามรอยเพลงนะคะ ยังอยู่กับอึ้งยงการระวีค่ะ
ผมเอกชัยอบเชยนะครับและยังอยู่กับศิลปินเกียรติยศต้นฉบับเดิมนะครับเจ้าของเพลงน้ำตาลก้นแก้วแก่งคอยนะครับครูก้าน แก้วสุพรรณ ครูครับช่วงที่แล้วเราพูดถึงการเดินทางเข้าสู่วงการเพลงไปพบครูคำรณแล้วยังไงต่อครับ
วันที่ วินัยแก้วทรงศรีเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ท่านมาบอกเนี่ยอยากจะเป็นนักร้องไหม บอกทำไมล่ะ
อืม ฮะ
ถ้าอยากจะเป็นนักร้องเดี๋ยวจะพาไปพบกับคำรณสามบุญอานนท์
อืมค่ะ
อืม
บอกที่ไหนล่ะ นี่เองใกล้ๆกับเฉลิมกรุงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เอ้าก็ลองดู
ครับ
ก็นัดกับพี่วินัยเสร็จเรียบร้อยก็วันรุ่งขึ้นก็มาเลยครั้งแรกก็เข้าไปร้องให้บางเละฟังก่อนบางเลวงอบูนะ
ครับ
บางเลก็บอกนู่น
อืม
คำมันนอนอยู่คนโน้น ห้องโน้น
ค่ะ
ครับ
<laughs> พอเข้าไปยกมือไหว้แกแกบอกเออยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ไหนลองร้องให้กูฟังสิ
ครับ
แต่แกก็ยังนอนฟี่ของแกยัง
ค่ะ
<laughs> ตอนนั้นครูร้องเพลงอะไรฮะ
ก็ร้องเพลงพี่คำแหละ
อืม
ร้องเพลงคำรนสมบูรณ์นนท์เนี่ย
เพลงอะไรฮะ
ดูจะเป็นเพลงเสือสำนึกบาปนะ
เสือสำนึกบาป
อ่า ก็เข้าไปถ้าแกก็บอกบอกว่าไหนลองร้องให้กูฟังสิแล้วก็บอก
ครับ
ตะโกนเลยพอบอกให้ร้องไงเสือเอ๋ยเสือเคยลามกองกำใจ
ครับ
เสือจะต้องสิ้นร้ายไปแล้วหรือเสือ เอ๋ยทั้งดาบและปืนเสือยืนสู้ ไม่รู้ถอยเลยแกพอเราได้ฟังเราร้อง
ครับ
แกก็บอก นาย เอาไปไปฝึกใหม่ไป เขาบอก พี่วินัยก็บอกเอาทำไมอ่ะมันร้องออกจมูกอย่างนี้อีกสิบปีมันก็ไม่ดังเหมือนกูหรอกก็ดึงแขนพี่วินัยออกเลยพี่วินัยไปเถอะ
อืม ครับ <chuckles>
ผมจะเป็นนักร้องแล้วว่างั้นนะ
อ่า
ค่ะ
ผมจะเป็นนักร้องแล้วก็เลยยกมือไหว้บอกสวัสดีพี่
ครับ
ครับขอบพระคุณอย่างสูง ผมไปแล้วครับลาก่อน
ครับ
เสร็จก็จูงมือพี่วินัยออกมาบอกพี่ไป ต่อไปนี้ผมจะเป็นนักร้องแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนบุญวาสนาอีกนะ
ครับ
ค่ะ
พ่อปอชื่นประโยชน์เนี่ยท่านเขียนในอัลบั้มหนังสือลายปักเนี่ย
อืม ครับ
ลายลายสัปดาห์เนี่ยนะ
ฮะ
ค่ะ
สมัครนักร้อง จำนวนมาก
อืม ครับ
เพื่อนก็เขียนก็เขียนหนังสือเลย พร้อมด้วยเงินสิบบาทใส่ในซองนั่นแหละ
ฮะ
ค่ะ
ไปสมัครถึงวันท่านก็เรียกเรา
ฮะ
ไป
ค่ะ
ก็ไปร้องให้ท่านฟัง เอา ออกไปหน่อย ขั้นเขตพิโนเนี่ย ออกไปหน่อย
อืม ครับ
ออกไปหน่อยเป็นสำนักงานเป็นแบบอย่างเงี้ย
ครับ
ร้องข้างในแล้วเดินออกมาออกมาออกมาเป็นชานระเบียง
อืม
เลยชานระเบียงก็ค่อยบอก พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวขอพักก่อน
ครับ
ว่ากัน
ครับ
ขอพักก่อนท่านชอบทานกาแฟ พ่อปอชื่อประโยชน์พ่อเปลืองนะ
อืม ครับ
พอทานกาแฟหมดถ้วยเขาบอกเอ้า มงคลหอมลื่นอยู่ที่ไหน
อืม
มาดิสิ
ครับ
ท่านก็เรียกเข้าไปเราก็เอ๊ะเราจะได้หรือเปล่า
ครับ
ก็มาถึงก็ถาม อยู่ที่ไหนมายังไงเวลานี้อยู่ที่ไหน
ค่ะ
เป็นอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ท่านก็สอบถามประวัติ
ครับ
เราก็เล่าให้ท่านฟัง
ครับ
จะเป็นนักร้องไหม บอกจะพ่อจะรับผมหรือครับครูจะรับผมหรือตอนนั้นนะนะ
ค่ะ
อืม
เออ ครูจะรับเอง
ครับ
ไว้สักคนหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวหาผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ก็งั้นผู้ชายคนหญิงคน
ครับ
แล้วจะมีหนังสือไปอีกทีนะ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เห็นหายไป
ค่ะ
พ่อเขาก็ตามหาไม่เจอ
ครับ
เรากำลังสนุกสนานอยู่กับขายตั๋ว ของเรานี่
อืม เป็นกระเป๋ารถเมล์
ค่ะ
กระเป๋ารถเมล์นี่โอ้ยวันวันเปอร์เซ็นต์ดีจังเลยอ่ะโอ้โห
อืมครับ <chuckles>
วันมีรายได้เยอะนะ
ครับ
เราก็ดีใจแล้วก็สนุกสนานกับเพื่อนฝูงกันนะ
ครับ
ค่ะ
พอเย็นก็มากระจับกลุ่มแล้วเฮ้ยแดง ไอ้นักร้องเสียงเอกร้องเพลงให้ฟังหน่อย
อืม
วันนี้ไม่ต้องต่อยมวยเอาเว้ยว่ากันวันนี้ไม่ต้องต่อยมวยกันหรอกมีซ้อมกันหลังที่พัก
ครับ ครับ
ไปเวทีมวยให้ทุกวันใครอยากจะขึ้นไปซ้อมก็ต่อยมวยกันก็โอเค
อืม ครับ
สนุกสนานกันก็อยู่อย่างนั้นเนี่ยมาจนกระทั่ง ภรรยาของพ่อปอชื่อประโยชน์
ครับ
ค่ะ
ท่านตามตามหาจนกระทั่งเจอ
อืม ครับ
ท่านก็บอกแดงเจไม่รู้แม่จะไปตามหาที่ไหนแล้วนึกขึ้นมาได้ว่าเองบอกว่าเป็นกระเป๋ารถเมล์เป็นกระเป๋ารถเมล์อยู่ก็มาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ภรรยาของครูปอ ชื่นประโยชน์มาตาม
จ้ะ
แล้วตอนนั้น ครูทำยังไงต่อครับ?
ก็ตัดสินใจเลย
ครับ
ว่า ชีวิตเราที่เคยพูดไว้กับพี่วินัยแก้วทรงศรีเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ว่าพี่ผมจะเป็นนักร้องละ
อืมค่ะ
อืม
ถึงจุดเลย
ครับ
ก็ไปลาพอรุ่งขึ้นก็ลาออกจาก
กระเป๋ารถเมล์
กระเป๋ารถรสพ
อา ครับ
ก็มาหาท่าน
ครับ
ท่านก็บอกว่าอ้าว ยังอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยพักอยู่ที่ไหนก็พักอยู่ที่วัดวินัยนายกเลยครับ
ค่ะ
อ้าวอย่างนั้นมาอยู่ที่นี่เลยดีไหมลูกจะได้เรียนเขียนโน้ต
อืม
เรียนดนตรีไปด้วย
ครับ
อืม
เพราะว่าลูกศิษย์ ทุกคนจะต้องเป็นโน้ต
ค่ะ
อ่านโน้ตได้ แล้วก็ดนตรีต้องเป็นชิ้นหนึ่ง
ครับ
ชิ้นใดก็ได้โอ้โห
อืม
ใจนะ เขาบอกบอกว่ามันจะไม่ลำบากพ่อหรือครับแล้วก็บอกไม่เป็นลำบากครับลูกมีปัญญาเองเอาเลย
อืม
ก็บอกครับผมเวลาท่านเจ้าคุณลามาหาบอกว่าจะไปอยู่ที่ตรอกที่เท่านะ มามาอยู่กับท่าน พอทำอะไรต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วช่วยท่านทำโน่นทำนี่อะไรต่ออะไรเท่าที่ พ่อเขามีกิจจะต้องใช้เราดูจาก พี่คนเก่าๆ
ครับ
ว่าเออพ่อต้องการทำอะไรเช้าขึ้นมาทำอะไรอาบน้ำแปรงฟันเข้าห้องน้ำแล้วทานข้าวยังไงอะไรต่ออะไร
อืม ครับ
เราก็ช่วยก็มีแม่ครัวอยู่
อืม ครับ
แต่เราก็ช่วยเพราะเราชอบทำกับข้าวอยู่แล้ว
โอ้ครับๆ
อ๋อค่ะ
ตั้งแต่เป็นเด็กๆตั้งแต่เป็นสมณเณร
ครับ
ค่ะ
ทำกับข้าวนี่มันสนุกนะ
ครับ
ก็ช่วยแม่ครัวทำโน่นทำนี่ทำน้ำพริกผักต้มทำอะไรต่ออะไรเงี้ย
อืม ครับ
ให้พอพอปอชื่อประโยชน์แม่แดงทาน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนที่อยู่ ในสำนักงานทาน
ครับ
เราก็ได้เรียน โน้ต
เขียนโน้ต
ก็รุ่นพี่ๆเขา
อืม
สี่โมงเย็นเราก็ได้เรียนดนตรี
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้เรื่องเลยลูก
<chuckles>
เรียนอะไรก็ไม่ได้เรื่องเป่าแซกก็อะไรโอ้ยมันมันปวดไปหมดเลยนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
<laughs> เป่าทรัมเป็ตก็เป่าไม่ออก
ครับ
นะสีไวโอลินมือมันก็ไม่ไปอ่ะ
ครับ
มัน
อืมค่ะ
โอ้ยทำอะไรอีท่าไหน ไปได้กลอง
อืมค่ะหลังจากที่ครูก้านนะคะได้มาอยู่บ้านครูปอนะคะแล้วก็ได้มาเรียนดนตรีนะคะหลายๆอย่างเลยแล้วนานไหมคะกว่าที่ครูจะได้เริ่มอัดเสียงอะค่ะ
อืม
ไม่นานเลย
ค่ะ
โชคดีนะ
ครับ
เป็นคนเป็นคนที่ ถือว่าเป็นคนที่มีโชคคนหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
พ่อเขาก็ดู ดูหนึ่ง อุปนิสัย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ดูว่าเรานี่จะรักจริงไหมทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านก็ดูแลแต่ท่านไม่พูด
ครับ
ไม่พูด เก็บความรู้สึกอันนั้นไว้ตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
ก็มีวันหนึ่ง ท่านก็บอกว่า แดง มานี่สิลูก <coughs> ลองต่อเพลงนี้สิ สมัยนั้นน่ะ
ครับ
ไม่มีเทปลูก
ครับ
ค่ะ
เวลาจะต่อเพลงทีเนี่ย ก็จะเอาเมโลดี้เนี่ยวางบนบนเปียโน
ครับ
แล้วพ่อเขาจะเล่นเปียโน
ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้เราร้อง
ครับ
อืมค่ะ
ลูกศิษย์ทุกคนจะต้องเป็นโน้ต
อืม
อ่านเมโลดี้ได้
ครับ
ค่ะ
แกะเพลงได้เวลาเขาเขียนสกอร์มาเนี่ยแยกโน้ต
ครับ
แยกเขาเรียกว่าแยกสกอร์
ครับ
ค่ะ
พ่อเขาก็มาถึงเขาก็เคกเปียโนแล้วเขาก็ อำนิดหนึ่ง
ค่ะ
เพลงแรกก็คือเพลงคนชาวนา
คนชาวนา
อืม
คนชาวนาก็ลองดูนะลูกนะพอเอาร้อง
ครับ
เสร็จได้เรียบร้อยแล้วก็บอกเอาลองดูเดี๋ยวพ่อ จะนัดห้องบันทึกเสียง
ครับ
ค่ะ
ก็ถึงวันบันทึกเสียง ต้องท่องเข้าหูเลยนะ
อืม
ไม่ต้องมากลางเนื้อ
ครับ
ค่ะ
สมัยนั้นนะนะ
อื
โอ้โ
ม
ไม่ใช่มาอัด
ฮ
วันหนึ่งสิบเพลงยี่สิบเพลงสี่สิบเพลงเหมือนสมัยนี้ลูก
โอ้ ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ดนตรีอัดไว้ก่อนแล้วมาร้องใส่ไม่ใช่
สมัยนั้นต้องแบบสดดนตรีสดร้องสด
ลำบากมาก ดนตรีไปด้วยกันเลยเหมือน
อื
อืม
งาน
ม
วัดเราอย่างเงี้ยลูก
ครับ
ค่ะ
เหมือนงานคอนเสิร์ตเราอย่างเงี้ย
ฮะ
เสร็จเรียบร้อยใครจะร้องผิดหรือใครจะเป่าผิดนี่นะมองหน้าแล้วสองเที่ยวเพราะมัน
ฮะ <chuckles>
เกร็งไปหมดเลยลูก
ครับ
ค่ะ
ปากโดยเฉพาะอย่างยิ่งแซกกับทรัมเป็ตนี่โอ้โหปวดมาก
ครับ
อืม
บางที ร้องไปดีแล้ว
ค่ะ
ดนตรีเล่นมาดีแล้ว พอลงกัวดาเนี่ยคือแบบตัวจบ
จ้ะ
ครับ
มาแล้วปี๊ดออกมาแล้วเอาแล้วเป็นเรื่องเลย
อ๋อค่ะ
ครับ
มองหน้ากันเลยนั่นแหละ
ฮะ
เขาเรียกเป็ดไหมเป็ดมึงเอาเป็ดมาด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รุ่นผู้หลักผู้ใหญ่นะ
ฮะ
ค่ะ
<coughs> และรุ่นบรมครูทั้งนั้นเนี่ยอย่างพ่อปอชื่นประโยชน์อย่างเงี้ยครูสมานกาญจนบุภาริน
ครับ
ครูเช้าแค่วคล่องพ่อมงคลอมาตยกุลอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
แล้วท่านหลายๆท่านเนี่ยมารวมกันเนี่ยเพลงแรกเนี่ย ยังไม่ดัง
ครับ
ค่ะ
พ่อครับคนชาวนาร้องยังไงฮะสักนิดหนึ่งฮะ
คนชาวนาหาเช้ากินข้าว ทุกวันเกิดมาจนต้องทนขยัน เพื่อความสุขสันต์ของเรา ท้องนาบ้านไร กลิ่นโคลนสาบควายเก่าๆกลิ่นปลาร้าหน้าตามองเศร้า ลูกเต้ามองตาดำด
อืม
อื้อฮื
ำยังไม่ดัง
อ
ยังไม่ดังเพลงนี้
ยังไม่ดัง
ได้เพลงแรกจากครูปอชื่นประโยชน์
จ้ะ
ค่ะ
คนชาวนาตอนนั้นบันทึกเสียงแล้วชื่อ
พ่อปอท่านก็ถามบอกไอ้หนู
ฮะ
ชื่อมงคลหอมละลื่นเนี่ยมันไปคล้องกับ
ค่ะ
มงคลอมาตยกุลนะ
อื
ครูบ
ม
ค่ะ
าครูบาอาจารย์อ่ะ
ครับ
เอางี้ชื่อเองนะเป็นมงคลอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เองมันมาคนเดียวลูก
อืม
หัวเดียวกระเทียมรีบมาอย่างนี้ พ่อว่าพ่อเปลี่ยนให้ใหม่ดีกว่า
ครับ
ท่านก็นั่ง ยิ้มไปชงกาแฟมาให้ท่าน
ครับ
ค่ะ
ท่านก็ชอบ กาแฟสูบบุหรี่สมัยก่อนนะนะ
ครับ
ก็นั่งอมยิ้ม มองหน้าไอ้หนูมาดิสิ บอกทำไมพ่อ เอาชื่อนี้เลย ดีที่สุด
ค่ะ
ชื่ออะไรก็สุดแท้แต่พ่อจะ เออเออเพราะว่าอันนี้เองมันหัวเดียวกระเทียมรีบมาคนเดียวใครก็ไม่มี
ครับ
มาโดดเดี่ยวเดียวดาย
ฮะ
จากเมืองสุพรรณเอานามสกุลจังหวัดเป็นที่ตั้ง เอาใหม่
อืม ฮะ
เป็นก้าน แล้วก็นามสกุลแก้วสุพรรณ
อ๋อ
นะลูกนะ
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละเป็นก้าน แก้วสุพรรณมาก็คือคนชาวนาเรื่อยมา
ฮะ ครับครูครับแล้วเพลงที่สร้างชื่อจริงๆให้กับก้าน แก้วสุพรรณ
ค่ะ
เพลงอะไรฮะ
อันที่จริงอะนะ
ครับ
เพลงเนี่ยมันก็ดังมาตั้งแต่เพลงหลงกรุง
อืม
แล้วก็มาเพลงแก่งคอย
แก่งคอย
คอย
แก่งคอย
ครับ
แล้วก็มาดังเป็นพลุก็คือ น้ำตาลก้นแก้ว
อ๋อ
อืม
ไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็ต้องบอกน้ำตาลก้นแก้ว
ครับ
จนกระทั่งทุกวันนี้ ถ้าเป็นก้าน แก้วสุพรรณแฟนเพลงก็ขอนะ
ครับ
ถ้าเป็นก้าน แก้วสุพรรณต้องน้ำตาลก้นแก้ว
อืม
ถ้าไม่ร้องน้ำตาลก้นแก้วในแสดงว่าไม่ใช่ก้าน แก้วสุพรรณ
อืมครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวชีวิตในเส้นทางการเป็นนักร้องของก้าน แก้วสุพรรณนะครับช่วงหน้าครับเพลงดังที่พ่อได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นหลงกรุงแก่งคอยน้ำตาลก้นแก้วนะฮะล้วนแล้วแต่เป็นเพลงดังทั้งสิ้นช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกเพลงดังเหล่านี้กันครับ
หลงกรุง น้ำตาลก้นแก้ว ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
พ่อเขาก็ถามมาคำแดงเองว่าเขาพระวิหารเนี่ยเป็นของใคร
อืม
ท่านถามอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับ
เขาบอกพ่อก็เป็นของไทยสิ อ้าวแล้วเองรู้ได้ไงเองอ่านประวัติศาสตร์เลย หรือเองเกิดทัน
เข้าพระวิหารโบราณวัตถุของไทย
ยาสมุนไพรตราเอ็นดีปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดีโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ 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 แปด เก้า เอ็นดี ดีจริงๆ
เข้าพระวิหารโบราณวัตถุ